สวัสดีค่ะ แม่แม่ทุกท่านพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะป้าแมวก็เงียบหายไปนานเลยป้าแมวไปทำงานรับจ้างมานะคะป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆกำลังแตกกอกำลังแตกหน่อแตกสีออกมาใหม่ๆนะคะเดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์โทรของป้าแมวก่อนนะคะ ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งเก้า สามสี่หนึ่งสามจ้ะ ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งเก้า สามสี่หนึ่งสามนะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะแม่แม่จ๋ามีทั้งโอนและปลายทางนะคะป้าแมวจัดชุดละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะไม่เสียค่าส่งแล้วนะคะคือสองร้อยห้าสิบบาทนี่ไม่เสียค่าส่งแล้วค่ะซื้อกี่ชุดก็ได้นะคะอยู่ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะมีทั้งโอนและปลายทางจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูชุดแรกเลยนะคะชุดแรกเนาะมีว่าอะไรบ้างนะคะป้าแมวเอาอันนี้ให้เลยนะคะนายทองเหม็นค่ะนายทองเหม็นนะคะเวลาโตมาจะสวยมากนะคะในชุดเนี้ยมีในกระถางเนี้ยมีสี่ต้นนะคะนายทองเหม็นเนาะป้าแมวก็จะให้นี้ไปด้วยนะคะ อ่าพระไวยนะคะพระไวยในกระถางนี้มีสองต้นนะคะพระไวยในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วก็ให้เล็บมังกรไปอีกหนึ่งต้นนะคะเล็บมังกรด่างค่ะเล็บมังกรด่างนะคะแบบนี้นะป้าแมวให้ชุดนี้ไปเลยนะคะชุดที่หนึ่งนะคะได้ไปสามต้นนะคะได้ไปสามกระถางนะคะได้ไปสามสายพันธุ์นะคะแม่แม่เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะมีนี่นะคะนี่นะนี่นะคะป้าแมวให้ชุดนี้นะคะบอกชุดที่หนึ่งก็ได้นะคะมีนายทองเหม็นมีพระไวยมีเล็บมังกรนะคะ บอนของป้าแมวเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเลี้ยงนอกไม่ถึงเราเลี้ยงนอกตู้ได้เลยจ้ะไม้แข็งแรงนะคะเป็นไม้นอกตู้จ้ะอันนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สองนะคะชุดที่สองค่ะอันนี้เธอโตมาเธอจะสวยมากนะคะเป็นบอนกาบและเป็นบอนเป็นบอนเก่านะคะพระโมคคัลลานะคะพระโมคคัลลาในกระถางเนี่ยอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะพระโมคคัลลามีสองต้นนะคะป้าแมวก็ให้ตะเคียนทอง ตะเคียนทองจะสวยมากนะคะตะเคียนทอง ตะเคียนทองนะคะก็จะจะให้ อ่า ต้นนี้ดีกว่าสวยดี ให้ยักษ์การุณราชไปอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่นะคะสามสายพันธุ์นะคะแม่แม่ไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ นะคะชุดที่สองนะคะมีพระโมคคัลลาอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะแล้วก็มียักษ์การุณราชนะคะมีตะเคียนทองนะคะสวยๆนะคะ ได้ไปทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะดูตะเคียนทองกำลังกำลังสวยเลยค่ะแม่แม่จ๋านี่นะคะอยู่ในชุดที่สองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นชุดที่สามค่ะชุดที่สาม ยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะแม่แม่จ๋าอย่าลืมนะคะซื้อได้ทุกชุดนะคะมีทั้งโอนและปลายทางนะคะซื้อรวมกันได้เอากี่ชุดก็ได้นะคะ อ่าต้นนี้นะคะกำลัง กัดสีมาเลยนะคะนกสดายุนะคะเป็นบอนเก่านะคะนกสดายุนะคะในกระถางเนี้ยคู่ไปกับสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ก็เป็นไม้เก่านะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะนี่นะคะแล้วป้าแมวก็ยังให้ยักษ์การุณราชนะคะไปอีกหนึ่งกระถางเนาะยังไม่พอนะคะยังไม่พอนะชุดที่สามนะคะ ของป้าแมวมันจะอากาศครึ้มๆเหมือนฝนมันจะตกนะคะตอนนี้นะ ชุดที่สามนะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะนินอายาลากัดสีสวยมาเลยนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะนินอายาลานะคะนี่นะคะของป้าแมวสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะความสวยของเขานะนี่นะคะอยู่ในชุดที่สามนะคะแม่แม่อยู่ในชุดที่สามนะคะ นินอายาลา ยักษ์การุณราชนะคะ แล้วก็สุนทรภู่คู่ไปกับ นกสดายุนะคะเนี่ยอยู่ในกระถางห้านิ้วนะนกสดายุกับ อ่าสุนทรภู่นะคะอันนี้แม่แม่ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะนี่เปลี่ยนกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะนี่นะคะนินอายาลากัดสีมาสวยมากนะคะอยู่ในชุดที่สามนะคะแม่แม่จ๋า ยักษ์การุณราชก็กัดสีสวยมาแล้วนะคะนี่นะอยู่ในชุดที่สามนะคะ สวยทุกต้นนะคะที่ป้าแมวคัดไม้มาให้วันนี้จ้ะสวยทุกต้นทุกกระถางเลยค่ะสวยทุกชุดนะคะ ต่อมาค่ะเป็นชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่เนาะ เดี๋ยวป้าแมวจะยกให้ดูทีละกระถางนะคะชุดที่สี่นะคะ มีนกสดายุนะคะอยู่ในกระถางนี้เป็นสองต้นนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะนกสดายุนะคะ ได้นกสดายุไปนะคะชุดที่สี่เนาะแล้วก็มีตะละแม่จันทานะคะในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเหมือนกันนะคะ อยู่ในชุดที่สี่นะคะตะละแม่จันทาเนาะแล้วก็มีตับสะพานนะคะตับสะพานนฤมานนะคะเดี๋ยวนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแม่แม่เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหม่นะคะ นี่นะคะชุดที่สี่นะคะได้ไปสาม นี่นะคะได้ไปสามกระถางแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะได้ไปชุดใหญ่เลยนะคะแม่แม่จ๋าจัดส่งให้ฟรีและมีปลายทางด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้านะคะ ต้นนี้สวยมากๆนะคะอยู่ในกระถางเนี่ยมีสองต้นค่ะนะคะอยู่ในชุดชุดที่ห้านะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะเดี๋ยวป้าแมวยกให้ ดูทีละกระถางนะคะ ต้นนี้ชื่อว่ายักษ์ตีเมฆนะคะในกระถางนี้มีสองต้นใหญ่นะคะอยู่ในชุดที่ห้านะคะยักษ์ตีเมฆเวลากัดสีมานี่นะคะสีเริ่มเริ่มมาสวยแล้วนะคะยักษ์ตีเมฆสีก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะคะแม่แม่นี่นะคะยักษ์ตีเมฆนะคะ เห็นชัดไหมเนาะมันของป้าแมวมันมืดครึ้มนะคะ นี่นะคะใบใหม่เขาออกมานะคะยักษ์ตีเมฆจะสวยแบบนี้นะคะ ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะยักษ์ตีเมฆ แล้วต่อมาก็เป็นหนุมาน อมพระพาค่ะ ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะหนุมานอมพระพานะคะมียักษ์ตีเมฆไปด้วยนะ นะคะ ต้นนี้หลวงราชเสน่หานะคะแม่แม่จ๋าหลวงราชเสน่หานะคะได้ไปสองต้นนะคะนี่นะคะได้ในกระถางห้านิ้วทั้งหมดนะคะชุดที่ห้านะคะได้ไปกระถางห้านิ้วทั้งหมดนะคะแม่แม่จ๋าไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่เลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะป้าแมวจัดส่งให้นะคะ ต้องวางก่อนค่ะจัดทีละชุดนะคะ มียักษ์ตีเมฆนะคะแล้วก็หนุมานอมพระพาเนี่ยนะคะหนุมานอมพระพาเวลากัดสีไปเธอจะสวยมากๆนะคะ มียักษ์ตีเมฆหนุมานอมพระพาแล้วก็ หลวงราชเสน่หานะคะอยู่ในชุดที่ห้านะคะแม่แม่ ชุดที่ห้าเนี่ยเป็นกระถางห้านิ้วทั้งหมดนะคะเป็นกระถางใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะชุดที่ห้านะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกนะคะ ได้ยักษ์การุณราชนะคะแม่แม่จ๋ายักษ์การุณราชไปหนึ่งหนึ่งต้นนะคะ ต่อมานะคะ ก็มียักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆแล้วก็สีปาดนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ นี่นะคะ มียักษ์ตีเมฆสีปาดนะคะ ชุดกระถางนี้นะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ แล้วได้ยักษ์นี่ก็ยักษ์เหมือนกันนะคะ ยักษ์การุณราชนะคะ แล้วก็มีอีกค่ะ มันต้องยกทีละกระถาง <laughs> มันหนักนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหนุมานออกศึกค่ะแม่แม่จ๋าหนุมานออกศึกนะคะ นี่นะคะ สีสวยมาแล้วนะคะหนุมานออกศึกอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ ได้ไปได้ไปสามกระถางอ่ะคือได้กระถางห้านิ้วไปสองกระถางนะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่ๆเป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วมีมียักษ์กรุณราชไปด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะชุดที่หกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะจ๊ะสวยค่ะสวยนะคะ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ทั้งหมดนะคะ ไม้ของป้าแมวจ้ะสวยสวยทุกชุดเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้แม่ๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นชุดที่เจ็ดนะคะ ไก่สุกสงวนนะคะ มาแล้วนะคะ แม่ๆถามหาเนาะไก่สุกสงวนนะคะ มีชัยชนในกระถางนี้ได้ไปสามสายพันธุ์นะคะ นางสวาหะนะคะ ซึ่งเป็นบอนเก่าแล้วเธอโตมาจะสวยมากๆนะคะ นางสวาหะนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ แม่ๆเอาไปแยก เอาไปแยกหน่อปลูกนะคะเอาไปแยกหน่อปลูกเนาะแล้วมาต้นนี้นะคะ เป็นนางพิ้วนะคะ นางพิ้วในกระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ ได้ไปสามต้นนะคะ นางพิ้วนะคะ กระถางนี้นะตอนนี้เขากำลังจะแตกเอ่อแตกใบออกมานะคะป้าแมวก็เอาเอามาขายคือขายยกกอยกกระถางไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะ นี่นะคะป้าแมวให้ต้นนี้ไปเลยนะคะ สวยมากๆนะคะแม่แม่จ๋าต้นนี้สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะ รวมไปทั้งหมดได้สามกระถางเท่ากันนะคะ แม่แม่จ๋าได้สามกระถางนะคะสามกระถางนะคะ เป็นเป็นฟอร์มกอสองกระถางนะคะนี่นี่ต้นเดียวสีมหาโพธิ์นะคะเขายังไม่แตกออกมานะคะป้าแมวก็บอกต้นเดียวไปเลยนะคะ นี่นะ อยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ แม่จ๋าต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่แปดนะคะ ต้นนี้ชื่อว่ายักษ์สุรเสนนะคะ ยักษ์สุรเสนเนี่ยนะคะ ความสูงของเขาก็ไม้บรรทัดแล้วนะคะ ชุดที่แปดค่ะ เดี๋ยวป้าแมววางยักษ์สุรเชอ่ายักษ์สุรเสนก่อนนะคะ ชุดที่แปดนะคะ แล้วมีต้นนี้เลยนะคะ ในกระถางเนี่ยกระถางห้านิ้วค่ะป้าแมว ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะ นี่นะคะหนุมานสืบมะคาค่ะหนุมานสืบมะคานะคะ ได้ไปสองต้นค่ะ แล้วต่อมาค่ะ เป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ในกระถางเนี้ยอยู่กระถางห้าจุดห้านิ้วค่ะ ได้ไปสี่ต้นนะคะพญาหงส์นะคะ สวยมากนะคะ ใต้ใบของเขาจะออกหูมาลักษณะนี้นะคะพญาหงส์ค่ะนี่นะคะ หูเขาจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ออกหูมาทุกใบแล้วนะคะ เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าพญาหงส์นะคะสามสายพันธุ์นะคะ มีพญาหงส์นะคะ ในกระถางห้านิ้วนะคะ ได้ไปสี่ต้น มีหนุมานสืบมะคา ได้เป็นสองสองต้นนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะ แล้วก็มียักษ์สุรเสนนะคะ อยู่ในชุดที่แปดนะคะ แม่จ๋าอยู่ในชุดที่แปดนะคะ สวยค่ะ เป็นสวยทุกฟอร์มกอ สวยทุกทุกชุดนะคะ วันนี้ที่ป้าแมวจัดมาให้นะคะ ต่อมานะคะกระถางนี้นะคะ เขาไม่ป้ายนะคะเขาชื่อว่าหมอชาญยุทธนะคะหมอชาญยุทธค่ะ ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะแม่จ๋าในกระถางนี้มีสองต้นนะกัดสีมาจะสวยมากนะคะบอนสีนี่นะคะเป็นกระดูกแดงนะคะสวยมากๆค่ะอันนี้เขาจะแม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะเขาจะออกดอกแล้วนะคะจะให้ดอกเราแล้วเนาะ ดอกน่าไปสามารถไปผสมเกสรได้อีกนะคะไปขยายพันธุ์เป็นลูกไม้ได้อีกนะคะค่ะอันนี้หนึ่งกระถางนะคะอยู่ในชุดที่เก้านะคะอยู่ชุดที่เก้าค่ะหมอชาญยุทธนะคะแล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้กัดสีสวยมาแล้วนะคะ นกสดายุค่ะนกสดายุนะคะได้เป็นฟอร์มโกนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะนี่มีน้องเกิดมาอีกแล้วนะคะอีกอีกต้นหนึ่งเนาะเพราะมันเป็นไม้คาบปีแล้วค่ะนี่สวยนะคะนกสดายุนะคะ ก็เลยมาอีกต้นหนึ่งค่ะ ได้เล็บมังกรไปนะคะเล็บมังกร ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่จ๋านี่นะคะ ได้ไปทั้งหมด สามกระถางเท่ากันนะคะอยู่ในชุดที่เก้านะคะไซส์ใหญ่นะคะนี่นะคะชุดที่เก้าจ้ะ สวยทุกชุดนะคะแม่แม่สวยทุกชุดค่ะ ต่อมาค่ะเป็นชุดที่สิบค่ะ ชุดที่สิบนะคะสวยมากๆเลยนะคะในกระถางนี้ ได้ไปถึงสามต้นนะคะนี่นะคะนางเกาสุริยาค่ะแม่จ๋านี่เวลาเธอกัดสีมาจะสวยมากนะคะนางเกาสุริยาเนี่ยค่ะ ได้ไปสามสามต้นนะคะในกระถางนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะแม่ไปเปลี่ยนกระถางนะคะในนี้ชุดที่สิบเนาะ อันนี้ก็ยังมีเนี่ยค่ะ ต้องยกขึ้นทีละกระถางค่ะมันหนักค่ะ มีอสงไขยนะคะอสงไขยป้ายสวยๆอสงไขยเนี่ยได้ไปสองต้นนะคะแม่ อันนี้จะเป็นนายมั่นปืนยาวค่ะ ใช่ไหม ค่ะนายมั่นในในมั่นปืนยาวนะคะได้ไปหนึ่งต้นนะ แล้วก็ได้ไปอ่า เดี๋ยวก่อนพ่อแม่ต้องยกทีละกระถางค่ะยกรวมกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตกนะคะแม่จ๋าได้มันตกเนาะ แล้วก็ได้กวักโพด่างนะคะกวักโพด่างนะคะนี่นะ ด่างเขารีบด่างมาแล้วนะคะแม่แม่จ๋าแต่ก่อนป้าแมวขายต้นหนึ่งสองร้อยบาทนะอันนี้ป้าแมวมาขยายพันธุ์แล้วได้แล้วก็คือแบ่งไปให้แม่แม่นะคะกวักโพด่างนะคะ ชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบเนาะแม่แม่จ๋าชุดที่สิบนะคะนี่นะคะ ชุดที่สิบนะคะได้กวักโพด่างไปหนึ่งต้นนะคะแม่จ๋า แม่แม่เอาไปเลี้ยงก็ไปใส่กระถางใหม่ได้ทุกกระถางเลยนะคะของป้าแมวเนี่ยเป็นบอนเลี้ยงนอกตู้นะคะชุดที่สิบผ่านไปแล้วนะคะ ชุดที่สิบเอ็ดค่ะชุดที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นม้า อ่าอันนี้ ม้าม้าเฉียวนะคะม้าเฉียว ม้าเฉียวเนี่ยในกระถางนี้มีสองต้นนะคะแม่แม่สองต้นนะคะนี่เขากำลัง นี่นะคะกำลังกัดสีเนาะกัดสีกำลังโผล่ขึ้นมาอีกนะคะเป็นม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวอยู่ชุดที่สิบเอ็ดใช่ไหมชุดที่สิบเอ็ดนะคะ มีม้าเฉียวหนึ่งกระถางนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะคะม้าเฉียวค่ะ แล้วต่อมานะคะก็เป็นหนุมานสืบมะคานะคะ ในกระถางสองนิ้ว ต่อมานะคะ เป็นหนุมาน สืบหนุมานสืบมะคานะคะ เพื่อนๆจ๋า ต่อมานะคะ แม่แม่จ๋าด้านนี้นะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นหนุมานสืบมะคานะคะ แม่จ๋าหนุมานสืบมะคาก็จะกัดสีสวยแล้วก็เป็นบอนที่ด่างสวยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะในกระถางห้านิ้วนะคะ อยู่ชุดที่ สิบเอ็ดนะคะ ชุดที่สิบเอ็ดเนาะ ใช่ไหม จะซ้ำชุดไหมเนี่ย ชุดที่สิบเอ็ดนะคะแม่แม่จ๋า แล้วก็มี ม้าเขียวนะคะ ม้าเขียวอีกหนึ่งกระถาง ชุดนี้ซ้ำไม่ป้าแมวจะงงนะไม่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 ซ้ำนะคะม้าเขียวม้าเขียวมีสองกระถางนะคะ ม้าเขียวนะคะ นี่นะคะ กัดสีมาแล้วนะคะ มีหนุมานสืบมะคาเนาะแล้วป้าแมวก็จะให้กวักโพด่างไปนะคะ กวักโพด่างเขาด่างสวยนะคะ แม่จ๋านี่นะคะ ด่างด่างมาแล้วนะคะ อยู่ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าซ้ำถ้าซ้ำแม่แม่ก็บอกเป็นชุดที่สิบเอ็ดทับหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะ กวักโพด่างเดี๋ยวป้าแมวดึงหญ้าออกก่อน ไม่ได้มีเวลาดูเขาเลยนะคะ ชุดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้ไปทั้งหมดสามสายพันธุ์จ้ะ มาค่ะ ชุดที่สิบสองนะคะ ชุดเมื่อกี้อาจจะซ้ำกันนะคะ ชุดที่สิบสองนะคะ นี่นะคะ เป็นทศกัณฐ์กัดสีสวยๆแบบแบบนี้เลยนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ในกระถางเนี้ยมันมีสี่ต้นนะคะ แม่แม่ไหนได้ไปเท่าไหร่เนี่ย ได้ห้าต้นเลยนะคะ ชุดนี้นะ ได้ไปห้าต้นนะคะ ทศกัณฐ์เป็นฟอร์มกอใหญ่อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มกอใหญ่เลยนะคะ ทศกัณฐ์เนาะ แล้วก็ได้กวักโพด่างไปหนึ่งต้นนะคะ แม่จ๋า นี่นะคะ ทศกัณฐ์นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ อยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะเนี่ย ใหญ่มากๆ ได้ทศกัณฐ์ไปห้าต้นนะคะ ทศกัณฐ์ห้าต้นค่ะ มีกวักโพด่างหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้ยักษ์การุณราชนะคะ ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ยักษ์การุณราชอยู่ในกระถางสี่นิ้ว แม่แม่ไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะ อยู่ในชุดที่สิบสองนะคะ ชุดที่สิบสองนะคะ แม่แม่จ๋า ชุดที่สิบสองจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสามค่ะ ยังอยู่ทศกัณฐ์อยู่นะคะ ชุดทศกัณฐ์นะคะ ในกระถางนี้มีสี่ต้นค่ะ กัดสีสวยมาแล้วนะคะ นี่นะคะ มีสี่ต้นค่ะแม่จ๋า แล้วยังได้บัวอ่า นี่นะคะ หูช้างด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ หูช้างด่างเหลือง แล้วก็ได้ กวักโพด่างไปอีกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่สิบสามนะ ชุดที่สิบสามชุดนี้นะคะ ชุดที่สิบสามนะคะ นี่จ้ะ แต่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ได้ไปสี่ต้นนะคะ สี่ต้นใหญ่เลยนะคะ แม่แม่จ๋า แล้วได้ หูช้างด่างเหลือง กวักโพด่างนะคะ ชุดที่สิบสามจ้ะ ชุดที่สิบสามนะคะ ต่อมาชุดสุดท้ายค่ะแม่แม่จ๋าชุดสุดท้ายนะคะ ชุดที่สิบสี่นะคะ ชุดที่สิบสี่ได้นางเกาสุริยาเนี่ยค่ะต้นนี้จะเตี้ยหน่อยนะคะกระถางจะจะสวยมากนะคะ สวยมากๆเลยนางเกาสุริยาแต่ละทุกชุดที่ป้าแมวจัดมาให้เนี่ย สวยมากๆนะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ นางเกาสุริยา สีสวยมาแล้วค่ะ เป็นบอนเป็นบอนข้ามปีแล้วนะคะ แล้วป้าแมวก็ยังให้ ตับสะพานนฤมานนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ตับสะพานนฤมานนะคะ แล้วก็ให้โอกิด่างไปอีกหนึ่งต้นนะคะ แม่จ๋าโอกิด่างนะคะ โอกิด่างนะคะ อยู่ในชุดที่สิบสี่ชุดสุดท้ายนะคะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีมาแบ่งปันสิบสี่ชุดค่ะแม่แม่ค่ะชุดละสองร้อยห้าสิบบาท โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ถ้าโทรไม่ติดก็โทรย้ำๆหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ป้าแมวไปรับจ้างทำงาน กับคลินิกหมอนะคะ แม่จ๋าวันนี้ป้าแมว ขอ กลับสวัสดีขอบคุณแม่ๆทุกท่านค่ะ ที่อุดหนุนป้าแมวเสมอมา และไม่ทอดทิ้งป้าแมวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ